สวัสดีครับพบกับช่อง โอลิเวอร์ปาล์ม อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้มากินยำแล้วนะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้กินยำมานานมาก แล้วก็รู้สึกว่าคอแบบแห้งๆ หิวยำไงขาดความแบบผงชูรสไปนานมากเลยนะครับจริงๆเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว เคยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นมาถ่ายกับชีเน่ชาแนล ด้วยความที่ความอร่อยของเขาอะทุกคนเราก็เลยมามากินเองด้วย แล้วก็อยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับร้านนี้มีจุดเด่นก็คือ เออนั่นแหละยำปลากระพงทุกคนวันนี้จะต้องกินยำปลากระพงให้ได้เลยนะครับไปดูข้างในกันเลยครับ คนวันนี้กินอะไรดีวะ พี่กบกินอะไร เอานี้ไหมยำกุ้งทูโทน
หนึ่ง
เออ
ปลาเต่าเต้ย
หนึ่งยำหนังไก่กรอบหนึ่งเนาะยำสามกรอบหนึ่ง
ยำปลากระพงขาวหนึ่ง
เออยำปลากระพงขาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอันนี้ละพี่ต้น เป็น signature ของร้านนี้มาคือจะต้องสั่งอร่อยมากอร่อยกว่าแซลมอนอีกนะแต่ว่าวันนี้เราก็กินแซลมอนไหม
กิน
เออเอาแซลมอนอีก
หนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องสั่งก็คือยำแหลกรวมเวอร์นะมีทุกอย่างที่ในร้านมีเลยอีก
หนึ่ง
ใช่ราคาถูกมากสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แช่แดมาแช่แดมาอีกแล้วยำปลากระพงเขาเรียกว่าปลากระพงขาวใช่ไหมแบบนี้
ปลากระพงขาว
เป็นปลากระพงที่สด อย่างนี้ ปลาร้า
นัวไหม
ชัดมาก นัวมากเหมือนปลาร้าแบบคนอีสานเลยอะพี่กบ
กลิ่นปลาร้าเลยอะ
เออปลาร้าคือเป็นปลาร้าเลยคือมันหอมคือโดยส่วนตัวนะเป็นคนที่แบบชอบกินปลาร้าอยู่แล้วไงก็เลยแบบมักหลาย
<laughs> ชัดมาก
คนกรุงเทพอย่างเราอ่ะ ก็ต้องกินปลาร้า
คนกรุงเทพอย่างเรา
<laughs> ใช่ไหมคนกรุงเทพอย่างเราต้องกินปลาร้านี่แหละเนาะ ทุกจานที่นี่นะครับก็จะใส่ข้าวโพดกับมะม่วงเนาะแต่ แซลมอนลายสวยมาก
เทียบสิ
เข้ามากกับน้ำยำมันคนละอย่างอ่ะพี่กบ คือมันแบบอร่อยคนละอย่างกันนะ ชิ้นน้อยๆนะอันนั้นน้อยแล้วใช่ไหม
น้อยแล้ว
<laughs> ก็คือที่นี่เขาหั่นแบบแซลมอนแบบชิ้นใหญ่ไงชิ้นหนา
อืมเต็มเต็มคำ
ใช่เขาไม่ได้ห่วงเครื่องไงพี่กบ
อืมเต็มปาก
เต็มปากเต็มคำเนาะมันเข้ากันแบบว่าเข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะคือยำหนังไก่กรอบ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่แปลกใหม่ ที่ร้านร้านยำก็ไม่ไม่ค่อยจะมีใคร
ไม่มีไม่ค่อยไม่เจอใช่
มาทำนะไม่มีไม่เคยเห็นใช่ไหมไม่เจอใช่ไหม ส่วนมากน้ำยำที่เป็นปลาร้าเนี่ยก็จะรสชาติคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างไก่อ่ะกินไงเพราะว่า
แต่รสชาติก็เหมือนกันหมดเลยนะสามจานอ่ะ
ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นปลาร้าไงนะปลาร้าที่นี่เขาแบบว่าเน้นปลาร้าอย่างชื่อร้านชื่อร้านอะไรพูด ยำแหลกปลาแดกเริ่ดนี่ชื่อร้านเขาก็บอกอยู่แล้วว่าปลาแดกต้องเลิศ มาทางนี้บ้างนะครับยำสามไข่อันนี้ไข่แมงดานะอุ้ยชิ้นใหญ่มากเลยนะตรงนี้
อืม
อ่าแล้วก็มีไข่ปลา
แล้วก็ไข่ดราก้อนบอล
ไข่ดราก้อนบอล
ก็คือไข่ปลานั่นเอง
ไข่ปลาริวกิว
น้ำขอซดน้ำหน่อยนะ
<coughs>
อืม เมื่อกี้นี่ปลาร้ามันเข้าคอไปแบบ
เว้ยแต่ไข่ปูเขาให้ชิ้นใหญ่จังเลยอ่ะ
ใช่ไข่ปูให้ชิ้นใหญ่มาก
อืม
อร่อยอีกแล้วแหละดูหน้าแล้วน่ะ
อืม ไข่ปูชิ้นใหญ่จริง
อร่อยใช่ไหมโอ้
เป็น
กินยำอยู่นะทุกคน แล้วเป็นลม
<laughs> เอาหน้าไปเทียบจ้า
เอาหน้าไปเรียก ได้ครับหน้าใหญ่มากมันก็มีจะมีปูมีกุ้งสุกหอยแครง
อืม
มีไข่ปูมีปลาหมึกนะแล้วก็มีปลากรอบมีถั่ว
ปลาหมึก
มีเยอะเนาะมีแบบเหมือนรวมทุกอย่างอ่ะ
มีทุกอย่างนะ อุ้ยนี่
อันนี้คือไข่ปูเป็นท็อปปิ้งไง
อืม
เป็นท็อปปิ้งมาแบบ เยอะๆนะ ดูซิปูสดหรือเปล่า เห็นไหม
อืมหืม
โอ้โห
เสียงนี่แบบ
ดูดปูหรือดูดอะไรวะเนี่ย
<laughs> อืม
หวานอร่อย
เออลองชิม
ต้องลอง
มันไม่สุกมันไม่สุกเกินจริง
อ๋อมันไม่สุกเกินถ้าสุกเกินมันจะเหนียวใช่ไหมถ้าปลาหมึกอ่ะใช่
ๆมันจะแข็งเลยแหละ
อันนี้เขาเรียกยำอะไรครับ
ยำสามกรอบ
สามกรอบใช่ไหม
ยำสามกรอบ
มีหมูแผ่น
เออหมูแผ่น
มีกระเพาะปล
ปลา
อ๋อกระเพาะปลาแล้วก็ปลากรอบ
า อ่าปลากรอบ
โอ้มือสั่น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  มันก็เข้ากันนะกับน้ำปลาร้าน่ะ
น้ำปลาร้าเข้ากับทุกอย่างเอาจริง
เออ ว่าปลาร้า is everywhere ปลาร้า is everything
อะไร
I love I love I love I love
ปลาลิซึม
ไอ้เลย
I love ปลาร้ากุ้งสด
กุ้งสด
ทูโทน
เขาเรียกกุ้งทูโทนนะตรงเนี้ยมันจะมีกุ้งสดกับกุ้งสุก แต่ว่าขอกินกุ้งสดนะ เพราะว่าอะไร
โหยหาเหรอ
โอ้ยหามากไม่ได้กินนานมาก โอ้ยพี่น้องเนี่ยพี่น้อง โคตรโคตรเนาะ เฮ้ยกุ้งสดมากแบบไม่คาวเลยอะ แล้วตัวไม่ได้เล็กนะ ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่อยู่
เขาเรียกว่าตัวกำลังพอดีคำนะแบบนั้น
อืม
ใช่ไหม
ใช่ มา
อืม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 
แบบมันเด้งๆในปากนะอืม
อืมแบบ อืมเด้งเหมือนอะไรนะ เหมือนมีอะไรแบบอุอุอุในปากอะ
อืมอืม อืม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  ช่องนี้สิบแปดบวกหรือเปล่า
เหมือนกินเยลลี่
อื
เออมากินเยลลี่มีอันนี้ก็คือกุ้งแก้วเขาเรียกว่าแช่น้ำปลาไหม
ม
แช่น้ำปลา
อะ ใช่ไหม ก็จะมีกุ้งนะครับ แล้วก็ กระเทยโทน
กระเทียม
เออ <laughs> กระเทียมโทน
เกือบไม่แก้แล้วแหละ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบไม่รอด อันนี้อะไรอ่ะพี่กรณ์
มะม่วง
มะม่วงใช่ไหม
ใช่เหรอไม่ใช่แตงกวาใช่ไหม
ไม่ใช่นี่
มะม่วงมะม่วง
ตกด้วย อืม อุ้ย เอาใส่ไว้นี่นะ หนึ่ง มะม่วง หนึ่ง สาระแหน่ หนึ่ง โอ้
เฮ้ย
อืม กุ้งมันมีความหวาน ตัดกับอะไรนะมะม่วงที่มีความเปรี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันดีมาก ลองไหม
อืม ได้นะตอนแรกคิดว่าจะกลิ่นแบบ
ไม่มันไม่ได้กินแบบฉุนแบบกระเทียมสดอ่ะ
อืมใช่
มันจะเป็นแบบความดองมาแล้วอ่ะ มันจะหวานๆเค็มๆใช่ปะ
อืม
ยังไง
ไม่แย่ไม่แย่
เออไม่แย่เพราะว่าคนไม่กินกระเทียมไง
อืม
ถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้
เจ
โอ้ยฟินอ่ะอืมกินนอนมันอืมฟิน
อืม ฟิน
กระเทียมยั่วๆเลยอ่ะแบบจุก
อืมไปฟังเสียงเขาได้นะความกรอบ
อืม
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Oliver Palm ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง เฮียต้น Channel หรือว่า
เฮียต้น
Travel Guru Thailand